สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ค่ะแอดมินีก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาตามตัวเลขอาจารย์เวียงนะคะ ก็
จะนั่งมา
จะปล่อยให้แล้วนะคะ ในวันนี้แล้วก็งวดนี้นะคะ ท่านผู้ชมกับตัวเลขอาจารย์เวียงนะคะ
อาจารย์
ที่ฝันแม่นๆนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่รู้ชอบเด้อ
เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกับอาจารย์เวียงนะคะ ว่าได้ตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมแอดมินีก็ฝากช่องนะคะ ไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณแม่นะคะ
แม่สมบูรณ์ด้วย
ค่ะค่ะสวัสดี
นี่
จ้
ค่ะ
อาจารย์เวียงสมบูรณ์
า
สวัสดีค่ะเพียงสมบูรณ์
นะครับ โอเคนะครับ
ค่ะ
มาดูตัวเลขนะครับ
ตามตัวเลขอาจารย์เวียงนะคะ สูตรคำนวณแม่นๆ แล้วก็ฝันแม่นๆนะคะ
57 น้ำตะกี้นะก็มันพูดนะ
งวด 16 กันยายน 2564 ค่ะ
275เนาะอาจารย์เวียงได้27
จ้ะ
หลายตัวหน่อยเด้อ
27
ครับก็
เออ
เอาตัวอย่างงวดก่อนไว้เนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่างวดนี้ดีกว่านะครับงวดก่อนมันออกไปแล้วก็แล้วไป เอาตัวนี้แหละครับเด็ด
เอาตัวใหม่นะเนาะ
ตัวสองตัว
ๆ
น้องพะวงกลมเด้อเจ้า
แล้วอาจารย์
เออ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเลข กี่ตัวนะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะ
ทั้งหมดนะ
ครับผม
จ้ะทั้งหมดค่ะอาจารย์
กี่ตัว
อยู่ประมาณหกอันนี้
หนึ่ง
ไม่สองตัวกี่ตัว
ครับ
สามตัวกี่ตัว
สองตัวหก
สองตัวหกตัว
2 6นะครับ
หกหางเราเคยเรียกหกหางหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
ครับ หกหางสามตัว ห้า
สามตัวห้า
3 ตัว
สามตัว
หาง
5 หาง
ห้า
ครับห้าหาง
2 ตัว 6 หาง
แล้ว
มันก็เลขเดียวกันแต่ว่า
อาจารย์
โอเคจับให้เฉยๆ
ผมจับสามตัวใส่ครับ
อ๋อที่จริงเลขตัวเดียวกันจับใส่เฉย
เด็กตัวเดียวกัน
31
เดี๋ยว
อ๋อจับใส่
นะครับ
อาจารย์มั่นใจตัวไหนอาจารย์กลมให้
จับใส่นะครับ
ครับนี่ครับก็คือสูตรของอาจารย์นี่
เลย
เป็นสูตรที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆนะครับไม่มีใครทำเหมือนเนาะ
ไม่มีใครทำเป็นนะคะ
ไม่มีใครทำเป็นสุดนะอาจารย์จะชอบว่าจะให้ FC ซื้อตัวไหน
ให้อาจารย์
FC ที่รอชมอยู่รออาจารย์เวียงเนาะ
ชอบตัวไหนก็วงให้แล้วก็เน้นให้เลยเนาะอาจารย์
ค่ะ
เน้นให้เลยอาจารย์
เน้นให้เลยตัวอาจารย์ชอบ
จ้ะ
นะ
ตัว
อันนี้2 ตัว
นี่นะครับ
สามตัวมีไหมครับอาจารย์
มีสองตัว
3ตัวมีไหมคะอาจารย์
สามตัวละอาจารย์
โอ้นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ
3 1 นะครับ 25นะครับ
คุณนะ 031 เนี่ย 25
3ตัวก็031
สามตัวอาจารย์ชอบ แค่นี้ป่ะครับหรือมีอีกชอบมีไหมครับที่ชอบมากที่สุด
ชอบมากที่สุดนะ
ครับ
จ้ะชอบมากที่สุดอาจารย์
มีตัวนี้ด้วยนะฮะ
ตัวนี้ด้วยอาจารย์
ระวัง
อ๋อวงเลยจ้ะอาจารย์
วงเลยที่อาจารย์ชอบด้วยอ่ะ
051
ครับ
305
051
ผมว่าเลขอาจารย์นี่ถ้า051นี่มักจะออก501นี่ยังไม่ออกเนาะ
เดี๋ยว
ก็ตีจับเอาเนาะ
ครับจับเอา
ต้องจับหน้าจับ
จับเอา
เหมือนวันนั้น
หลัง
501
นั่นก็594เนาะ
ครับ
จ้ะ
594 495
594 495
ค่ะซื้ออย่างนั้นหาซื้อกันเนี่ย
มันออก 475
จ้ะ
475
มันเป็นอย่างนั้นนะ
475 ค่ะ
อืม
มันพลาด9ตัวเดียว
แล้วก็เราก็ต้องซื้อ แล้วเราก็ต้องซื้อกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
จ้ะ
ค่ะ
มันอยู่ตรงนี้แหละผมว่านะ
594 495 ซื้อที่ผ่านมา
อืม
ค่ะ
ครับเนี่ยแล้วก็
แต่มันมี5มาตัวมี7มาตัวเดียวนะถ้ามันไม่9เนี่ย จะมือใจ
จ้ะ
ครับไหมหรือว่า
ฝัน
ก็ฝันแบบว่า
อาจารย์อะไรฟังในความฝัน
ครับ
ขายปลา2 กิโลไง
โอ้ไป
ขายปลา2 กิโล หนูขอยืนขออนุญาตยืนนะคะ
เอา2 กิโล
อะไรเลยฮะ
เอา2 กิโลพอดี ทำเหล็กไว้แล้วไง
อืม
ขายปลา2 กิโลเอา103 บาทก็พอเขาว่า
103 บาท
ครับ
อ๋อ
อืม
ครับ103 บาท
แต่เข้าเลขผมทำไม่เลยตอนนี้นะ
มาเข้าเลขนี้เลย
031 เนาะอาจารย์
ครับ ครับ
103 บาทเนาะ
ปลา
ปลา2 กิโล
ปลา2 กิโล
ปลา2 กิโล
เอาปลา 2 กิโล
อ่ะ
ค่ะแล้ว พูดยังไม่จบจ้าอาจารย์พูดอีก ก็ว่า ไอ้คันนี้ขายปลา มาที่หลังทำไมขายได้เยอะกว่าพวกเขาอย่างนั้นบอกอาจารย์ด้วยยังไง
อ๋อ
ขายดีกว่าพวกเขาอีกว่า
เขาว่าขายดีกว่าพวกเขาอีก
อืม
มีแต่ปลาตัวใหญ่
อืม
เขาว่า
มีแต่คนซื้อเอาไง
ของอาจารย์ใช่ไหม
ของ
ของ
ครับ
อาจารย์ค่ะเขาว่ามี
อาจารย์
อ๋อ
แต่ปลาตัวใหญ่ๆคน
เขาขายดี
อ๋อ
ซื้อเยอะขายดีด้วย
ด้วย มาที่หลังเขาทำไมขายดีจังเลยเขาว่า
เขาว่ามาที่หลังเขาทำไมขายดี
อืม
ค่ะในความฝันอาจารย์
อื ม
ในความฝันเนาะ
ฝันอย่างนั้นไง
ค่ะ
อืม
แต่อย่างว่านะแต่ละงวดมันจะฝันไม่เหมือนกันเลย
ฝันเหมือนกันแต่ละ
จ้ะ
ฝันไม่เหมือนกันเนาะแต่
งวด
ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันตั้งแต่ เขาให้อาจารย์ไปออกเฟซบุ๊กมา
ครับส่วนมากจะเลขจะออกแบบ เป็นเป็ดเป็นอะไรไหมอาจารย์ไม่เกี่ยว
ปลาน่าก็ต้องแปดอยู่แล้ว
เนาะเกี่ยวไหมหรือว่า
ไม่เกี่ยวไม่เคยมีนะ
ไม่เคยมีแล้วแต่อาจารย์ความฝันไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เคยมีนะยายมันคำความฝันมันเหมือนกับว่าอาจารย์
ฝันไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ฝัน
ยายมันแบบนี้นะมันเหมือนกับว่า
ฝันไม่เหมือนกัน เพราะว่า
ของอาจารย์เวีย
มียายแกเอามันไว้หลงซอยไง
อืม
ผมก็หาจน ว่ามันอยู่ซอยหนึ่งหรือซอยสองซอยสามแกก็ว่าทั้งซอย สองกับซอยสาม
อืม โอ้ลงซอยด้วย
ลงซอยไอ้เราก็โมโหนะเมื่อวาน เมื่อคืนไงฝันนะ แกเอามันไป
ไปซ่อนก็เอ๊ะมันไป
ซ่อนไว้
ตามเจอซอยหนึ่ง
อืม
อยู่ซอยหนึ่ง
ไปตามเจออยู่ซอยหนึ่ง
อยู่ซอยหนึ่ง
อยู่ซอยหนึ่ง
เห็นไหม ที่เขาออกให้นั้นหนึ่งหนึ่งแน่นอนเลยเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
อืม
เป็นหนึ่งแน่นอนเลย
ฝันเมื่อคืนนั่นไง
จ้ะ
ฝันเมื่อคืนเองเนาะ
โอ้ชัดแจ๋วมากเลยเนาะ
ฝันว่ามันสับปะหลังเต็มตัวปุ๋ยไง
ครับ
มันสับปะหลังเต็มกระสอบปุ๋ยเลย
แกไว้แล้วแกก็หลงผมว่ามันจะอยู่ซอยไหนหาจน
ครับ
ซอยสองซอยสามไม่เห็นมีมันอยู่ซอยหนึ่งไง
ครับอยู่ซอยหนึ่งอืม
แสดงว่าหนึ่งมาแน่นอน
หนึ่ง
จ้ะ
แล้ว เลขอาจารย์เนาะไม่มีเปลี่ยนไม่มีอะไรเลยนะอาจารย์
ครับไม่มีเปลี่ยน
คือ
ไม่มีค่ะ
ไม่ว่าใครมาขอก็ตัวนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเหมือน
ครับ เหมือนเดิมไม่มี
อืม
อ๋อ
กันหมด
เปลี่ยนแปลงครับ
ไม่เปลี่ยนแปลง
จ้ะ
คือ
คำนวณได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ตาจำนวนได้
เลข
ครับคำนวณได้
แล้ว
คำนวณอันนี้คือเลขคำนวณก็คือมาตรงกันอีก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาตรงกันกับเลขฝันบ่
เลขฝัน
จ้ะ
ตรงกันก็เลขฝัน
ครับ มาตรงกับเลขฟันนะครับมั่นใจขึ้นเยอะ
ค่ะ ตรงกันกับ
ตรงตัวนี้ฮะ
ตรง
ก็ 031 นะครับ
0 0
031
0 3
ครับ
ตรง
031
1
เลขชอบ
031ครับชอบตัวนี้
031 แล้วก็31
อ๋อ
031แล้วก็130แล้วคือกลับ
130
ครับ
กันไปอย่างนี้กลับ
ครับ
จ้ะกลับไปเนาะกลับไปกลับ
ไปกลับมาเนาะ
แล้วก็ 2ตัวก็เลข
มา 31กับ 25
ครับ 31
31ก็ตัวเดียวกันที่จริงไม่เยอะแหละเพียงแต่ว่าจับคู่ให้เฉยๆถ้าใครชอบอย่างอื่นก็ไปจับคู่ใส่เพิ่มได้
ครับ ครับจับคู่
นะครับ
ระวัง35จะมาล่าง
ระวัง35จะมาล่าง
35จะมาล่าง
ครับ
อืม
ทำไมว่าระวังอาจารย์
มันเคยเข้าแบบนี้นะ
อ๋อเคยเข้า
โอ้มันเคยเข้าแบบนี้
ก็เมื่อก่อนเขาระวัง85กับ95ล่างเอ็นมันออก7แล้วมันออกบนเนาะ
แบบนี้
ครับ
75เนาะ
ครับ
75
ค่ะแต่เขาว่าระวังไว้ก่อน
ครับ
ระวังล่างมันออกบน
แต่
ล่างออกบน
อาจารย์ไม่ได้วงกลมให้แค่นั้นแหละ
จ้ะ
ครับ
ไม่มีนะผมว่า
ไม่มีเนาะผมก็ดูแล้วไม่มีใครเหมือน
ไม่มี
ไม่มีค่ะเขา มาอันนี้สำรวจมาก่อนแล้วก่อนทั้ง
ครับไม่มีใครเหมือน
ขุมทรัพย์พญานาคจะมาเนาะ
ครับไม่มีใคร
ครับ
จ้ะ
เหมือน
ค่ะก่อนอีกก่อนช่องนั้นมา
ครับ ครับ FC วิ่งเนี่ยวิ่งได้ไหมหรืออาจารย์ไม่เคยให้เลขวิ่ง
ไม่เคยให้เลยวิ่ง
วิ่งแบบยังวิ่งตัวเดียว
อ๋อไม่เคยให้เลขวิ่ง
ไม่แล้วแต่เขาชอบ
ไม่ค่อยชอบ
แล้ว อาจารย์ให้5หลักก่อนถ้าให้เขาจับไปจับใส่เหมือนคราวก่อนน่ะ
ครับ อ่ะ
แต่เอาเขียน
สรุปงวดที่แล้วเข้านะครับ
ไม่ได้เข้า
งวดที่แล้วเข้าเนาะห้าหลัก
เข้าทั้ง3ตัวเลย
เข้า
ค่ะ
เข้าทั้ง 3 ตัวเลย
ครับลองสามตัวเข้า
จับใส่ได้เลยเข้า3 ตัว
เลขหลักนะครับ
เลขหลักงวดที่แล้วเข้า3ตัวนะครับงวดนี้
ค่ะ
เข้าแน่นอนเนาะอาจารย์
เข้าแน่นอน
สอง
เลขหลักอาจารย์ว่าไม่เคยพลาดเลย
ไม่พลาดค่ะ
หนึ่ง
ถ้าตัวหลักในตัวเนี้ย เขาจะพูดตัวไหนตัวนั้นออกเลย
ตัวหลัก
อืม
ค่ะ
7 4
นี่ครับมาแล้วเลขหลักนะครับ
นี่คือเลขหลักนะครับ
ห้าหลัก
เลขหลักห้าหลัก
คุณผู้ชมนะครับ5หลัก
เลขหลักนะครับท่านผู้ชม
ครับเข้า
02714
ครับ
2 7แล้วก็14นะครับ
เมื่อ 14โอ้เลขเหมือนก่อนเลยเนาะอาจารย์วันนี้อันนี้คือเลขสูตรเนาะ
ครับเลขสูตรผมทำ
เลขสูตรเลขหลักนะครับ
เลขสูตรเลขหลัก
ห้าหลักต้องเข้าทุกงวดเลย
ทุกงวดเลย
เลขสูตรห้าหลักเข้าทุกงวด
ครับ เอาถ้าได้สองตัวเอานี้ไปใส่รับรองเข้าครับ
เข้าเลยเนาะอาจารย์โอ
ค่ะ
เข้า
้
เมื่องวดที่แล้วมีสี่มันก็เข้าจริง
มันก็เหมือนเลขกุมารพูดอะดีเนาะ
เข้างวดก่อนเข้ามีทั้ง 5มีทั้ง4
ครับ
275เนาะ
มีทั้งมีหมดเลยทั้งงวดก่อนเนี่ย
ครับทั้งหก
275เนาะ
ครับหกแล้วก็มีหนึ่งไง
ค่ะ นี่ไงมันก็
ถ้าจับแบบไหนอาจารย์ไหนอาจารย์ลองจับให้ดูเนี่ย
2
ไหนห้าหลักอันนี้
จับ
ห้าหลัก
จ้ะ
ไปใส่ตัวจับไปใส่ที่คือตัวเนี้ยเนี่ยคือมาใส่ตัวเนี้ย
อาจารย์ คือชี้ไปเลยอาจารย์เอามือชี้ไว้เฉยๆฮะ สมมตินะสมมตินะอาจารย์สมมติชี้ไปเลยก็ได้ชี้มือเลยหัน
มันจะมีศูนย์ แล้วก็031ไง
เอามา031เอา
031
031
จ้า
031แล้วก็มี205ครับ
205ก็อยู่นี่อ๋อ
อยู่นี่นะคะ
205นี่
205
205 เอา
จับใส่
จับใส่อยู่เนี่ย
จับใจ
แล้วก็
แล้วก็มีไหม
270ด้วยบ่อาจารย์
ไหน
นี่ข้างล่างด้วยบ่
มีค่ะ
270
ครับ
มีอยู่270ข้างล่าง จับใส่แบบนี้ไง
270
จ้ะ
จับใส่3ตัว
จับใส่3ตัว
ครับ
คือจับข้างหน้า
ค่ะ
ครับจับข้างหน้าแล้วครับ3 ตัว
จับข้างหน้า
ใครมี2ตัวเอาเลขนี้ไปใส่
ครับครับ เอา5หลักไปใส่เลย
เลขหลัก เอา5หลักไปใส่ชอบ
ค่ะ
ได้2ตัวแล้วเอาแบบ5หลักไปใส่มันต้องโดน
เอาห้าหลักไปใส่ถ้า
ต้องเข้า
ครับเข้า3 ตัวเลย
FC ถ้า FC ก็ได้ส่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
เข้า 3ตัว งวดก่อน7ก็มีเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะถ้า FC ก็ได้ส่งตัวไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เต็มเต็มเหมือนกัน
จ้ะ
ถ้าเอาตัวหลักไปใส่เนี่ยจะเข้ากันเป๊ะเลย
ครับ
ค่ะ
งวดที่แล้ว7ไม่มีนะครับ
แต่ก็คงใจของ
มันจะ
ครับ
อาจารย์ไม่มี
มี6มี 5มี1มี4
ครับ
แล้วก็มี8
เข้าเต็มเต็มเลยเนาะ
เข้าถ้าเลขหลักมันเข้าอยู่ไอ้ตัว
ครับเข้า5
เลขหลักเข้า
นี้เข้า
หลักนี้ต้องเข้า
5 หลักอ๋อ
ไอ้ถ้า FC ทั้งหลายเขาฟังอยู่เนาะ
ครับ
ถ้าเขาได้เขาฝันได้สองตัวอย่างเงี้ย
นี่เอาอันนี้ไปใส่เลย
อันนี้เลขหลักอาจารย์เวียงค่ะตัวหลัก
เอาไปใส่เลย
สามารถ
เอาไปใส่เลย
ครับใส่เลยต้องเข้า
ดึงไปใส่ได้
เดินไปใส่ได้เลย
เอาไปใส่เลย
ครับ
ค่ะสามตัวไม่แม่นนะ
ดึงใส่3ตัวนะอันนี้
ดึงไปใส่สามตัวที่ FC เขาฝันได้อย่างเงี้ยให้เอา
ดึง
ค่ะ
ตัวนี้เข้าไปเลย
จ้ะ
ดึงไปข้างหน้าไง
ไม่ใช่ฟันธงหรอกคือมั่นใจของอาจารย์
มันใจของอาจารย์ค่ะ
ครับ
คือ
มันใจของอาจารย์ 031
อ่ะ
คือสรุปให้เท่านี้ครับ
ก็ฝาก ครับอาจารย์สรุปให้ประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับประมาณนี้
ค่ะประมาณนี้แหละ
แล้วก็สิ่งที่อาจารย์อยากทำก็คือนะครับในการสร้าง
ค่ะอาจารย์
ถนนเข้าวัด
ค่ะ
นะครับสร้างถนนเข้าวัดใครถูกก็
ถนน อะไร
เลขอาจารย์นี่ก็อย่าลืมนะครับนะช่วยอาจารย์เวียงในการสร้างถนนเข้าวัด
ค่ะ ไอ้นี้เลขบัญชีเนาะ
แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม
ครับนี่
เลขที่บัญชีเนาะ
ธนาคารธกส.
ครับ
ค่ะ
เลขที่บัญชีนะครับ1018นะ
ธกส.
018
ครับ8
862 178 952นะครับท่านผู้ชม
52ก็เลขสวยแล้วเนาะ952เนี่ย
นี่หนูว่า
952
186สวยกว่า
นะ
เหมือนเลขกุมารบอก
186ก็มีใช่ไหมเนี่ย อ๋อ 186เวียงนะครับ
ไม่ถูก
ถูกไม่ถูกก็ไม่ต้องทำเยอะนะครับ10 บาท20 บาทนะครับคนละ10
ค่ะ
บาท1 ล้านคนก็ได้20
ครับ
ล้านอุ้ยแม่นบอก นะครับคนละ10 บาทคนละ20 บาทพอ
ครับ
5 บาท 10 บาทก็ได้เนาะ
ค่ะ
มาสิบบาท
ตามกำลัง
เนาะ
ตาม
ตาม
ศรัทธา
ศรัทธาค่ะ
ศรัทธานะครับ
ค่ะ
ตามศรัทธากันเนาะ
ตามศรัทธานะครับเนาะ
ครับ
จ้ะ
สร้างถนน
สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันเนาะคุณแม่เนาะ
สร้างบุญกุศลด้วยกันค่ะ
จ้า
ค่ะ
ก็ ไอ้ธนาบุญเนาะ
จ้ะ
ครับ
ค่ะแม่สมบูรณ์ก็จะฝากไว้ด้วย
จ้าสงสารคุณยายถอดรองเท้าเดินเลยเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะทางเข้าวัดนะคะบริเวณวัดนะคะหนองอียอนะคะท่านผู้ชม ทางก็ลำบากมากนะคะเฉอะแฉะนะคะท่านผู้ชม เดินก็ไม่สะดวกนะคะ ท่านใดนะคะผู้มีจิตศรัทธานะคะก็ ร่วมสร้างกับอาจารย์เวียงได้นะคะแอดมินีก็เป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะคนละ5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ได้อานิสงส์ผลบุญด้วยกันค่ะท่านผู้ชม โชคดีรวยๆจ้า